กราบขอบใจ เอฟ ซี บางคนหยิบเครื่องมาเป็นสิบปี บางคนก็หยิบเครื่องมาเป็นสิบกว่าปีเนาะขายออนไลน์นำกัน บางคนก็บ่ได้ขายออนไลน์เห็นนำแม่หนู บางคนมีฮอดเฟซ เปิดเฟซสอนหยิบเครื่อง สอนหยิบเสื้อ สอนหยิบซิ่น สอนใน YouTube เนาะก็สั่งคู่มือหยิบซิ่นแม่หนูไป โอ้ย ทุกคนในความว่าเลิศเนาะเห็นบ่เป็นคู่มือที่แบบว่า คนเลือกทุกคนสร้างมืออาชีพเนาะสร้างมืออาชีพเลือกไปใส่เลือกไปเบิ่ง ถ้าว่ามันบ่มีเคล็ดลับ มันบ่มีสูตร มันบ่มีเขาเอิ้นหยังแหละ ความปังอยู่ในนี้หั้นนะทุกคน ช่างจะบ่เลือกไซแน่นอนเนาะคนช่างที่หยิบมาเป็นสิบปี เปิดสร้างรายได้ได้แล้ว ยังสามารถสั่งคู่มือแม่หนูไปเบิ่งนะทุกคน ถือว่าโคตรสุดยอดเลยเนาะสุดยอดเลย ถือว่าติดอันดับต้นๆเลยได้ผู้ใดที่ได้ไปบ่ผิดหวังแน่นอนทุกคนบางเทื่อเจ้าบ่มีโอกาสไปเรียนอยู่ ไกลซอกหลีกเนาะค่าเดินทางก็ไกลนะถ้าเจ้าได้ปึ้มหัวนี้ไปแล้ว เจ้าจะเป็นช่างในบ้านแบบลูกค้างงเลยทุกคนเลยเนาะ แบบลูกค้างงเลยเพราะว่าเจ้าไปเฮียนยิบเจ้าไปยิบให้ตัวเองให้แม่ให้พี่ให้น้องเออทำอิฐยิบฟรีแล้วยิบงามได้ เจ้าจะปังแบบงงๆเลยทุกคนเอ้ยแล้วลูกค้าก็จะมาแบบรัวๆเนาะโอ้ยสุดยอดเลยคู่มือเล่มนี้ทุกคนเอ้ยผู้ใดที่บ่เอาตอนนี้ถือว่าเจ้าพลาดที่สุดเลยเด้อเพราะว่าแม่หนูจะโปรให้ราคาหกเก้าเก้านี่โปรเป็นรอบสุดท้ายแล้วเนาะวันที่สิบเนี่ยแม่หนูปิดแล้วปิดเลย ตอนนี้ก็ยังเพียงแต่ห้าหกมื้อ เพราะฉะนั้นสนใจแล้วมันตัดสินใจด่วนเนาะแม่หนูก็ส่งขนาดว่าผู้ที่เอาไปเมืองนอกเนาะสั่งไปแล้วนะยังกลับขึ้นมาเอาสี่หัวห้าหัวเนาะสิบหัว เป็นยังจะเอาไป เพราะว่าเอาไปแล้วสูตรมันง่าย ข้างในนี่มันมีเคล็ดลับการหยิบอยู่แบบง่ายๆแบบสบายๆเอาไปแล้วบ่ปวดหัวเอาไปแล้วแบบเข้าสูตรเข้าไส้หยิบซิ่นเป็นแบบง่ายๆนะทุกคน ผู้ใดพลาดผู้นั้นเสียโอกาสเด้อทุกคนเด้อซื้อความรู้ให้ตัวเองเนาะซื้อความปังให้ตัวเอง ซื้อความมั่นใจให้ตัวเอง ซื้อความง่ายให้ตัวเองทุกคนการ อันลงทุนให้ตัวเองคือการต่อยอดเงินในถุงเฮาเด้อเฮามีความรู้เนาะมันก็จะต่อยอดต่อยอดเงินให้เฮามากมายมหาศาล ถ้าว่าเนาะ เอฟ ซี บางคนบ่เชื่อเนาะว่าแม่หนูเว้าไปว่าเออสร้างอันดังอันเปิดเฟซเอออันเปิด YouTube YouTube สอนคนแม่หนูบ่ได้ว่าว่าทุกคนเนาะแต่ว่าเฉพาะบางคนทุกคนแม่หนูบ่ได้หมายถึงทุกคนเนาะเออถ้าว่าแม่หนูเว้าไปแล้วแม่หนูตัวเนาะหรือว่าอันเพิ่นสร้างนี้มาเป็นสิบปีแล้วยังสร้างปึ้มนำเจ้าบ่จังซั่นจังซี่เนาะ อันนี้แม่หนูขอสาบานได้เลยเนาะทุกคนถ้าว่าแม่หนูคิดตัวเนาะขอให้แม่หนูแบบ เจ๊งเนาะการขายปึ้มนี่เออ เจ๊ง เจ๊งในมื้อนี้มื้ออื่นเลยเนาะให้แบบว่าบ่มียอดคอกยอดขายมันอย่างต่าง ๆ เลยทุกคน เออแม่หนูอันเอาเอาหยังแหละเอาอัน <laughs> เอาธุรเอาธุรกิจตัวเองมาค้ำประกันโลดเนาะแม่หนูเชื่อในศีลในธรรมทุกคนบาปมีบุญมี ถ้าว่าแม่หนูเว้ามุสาเนาะเว้าขี้ตั๋วว่าแม่หนูเว้าเอาเว้าให้โฆษณาตัวเองดี ขอให้แม่หนูแบบเจ๊งเลย แต่ถ้าว่าแม่หนูเว้าความจริงเนาะขอให้แม่หนูเจริญเจริญ ให้ฮังให้มีให้เป็นมหาเศรษฐี แล้วขอให้ เอฟ ซี เนาะที่สั่งไปได้ปึ้มไปบ่ว่าจะเคยหยิบหรือบ่เคยหยิบไม่หยังก็แล้วแต่เนาะถ้าว่าสินค้าของแม่หนูที่พิมพ์ออกมาคู่มือนี่พิมพ์ออกมาตกในในมือของผู้ใด ขอให้ปังๆเฮงๆรวยๆทุกคนหยิบงามลูกค้าติดใจเนาะเวลาหยิบก็ขอให้มีความสุขขอให้ม่วนบ่ให้โศกบ่ให้เศร้าเนาะทุกคนให้แบบหน้าซื่นตาใสเออยิ้มแย้มแจ่มใสเนาะขอให้ทุกคนแบบเฮงๆปังๆให้ร่ำให้รวย ให้ได้เป็นมหาเศรษฐีทุกคนเนาะอยู่เฮือนอยู่ซ่านนำลูกนำเต้าหาเงินหาคำสร้างรายได้เลี้ยงครอบเลี้ยงครัวเลี้ยงตัวเอง ให้ฮังให้มีเด้อทุกคนเด้อเนาะก็สาธุ